วิธีเอาตัวรอดนะครับ เมื่อกุญแจรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ ของรถยนต์นะเวลาเราไปเที่ยวห้างหรือไปไหนก็แล้วแต่จอดไว้ กดไม่ได้นะครับ แบตมันหมดจะทำยังไงนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ มันก็จะมีตัวล็อกอย่างนี้นะครับ ให้ปลดออกมานะฮะให้ดึงออกมา มันก็จะมีกุญแจสำรองอยู่นะครับ ข้างในนะครับ อันนี้ก็ยังกดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้นะครับ ก็ให้เรานะครับเดี๋ยวผมกดกันนะครับ ให้เราเอากุญแจเนี้ยไปไขรถเลยนะครับ รถล็อกอยู่นะครับ รถล็อกอยู่นะครับ ให้เราไขรถไปเลยครับกุญแจสำรองเนี่ย นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เข้ามาในรถนะครับ มันก็จะยังกดไม่ได้นะฮะเนี่ย มันก็จะขึ้น หากุญแจไม่เจอใช่ไหมครับ หากุญแจไม่เจอ ก็ให้เอากุญแจนี่นะครับ ไปวางใกล้ๆกับปุ่มสตาร์ทนี่นะฮะมันก็จะดังปื๊ดนะฮะ วางใกล้ๆกับปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วเราก็กดสตาร์ทได้เลยครับ นี่ฮะมันก็จะสตาร์ทติดนะฮะเครื่องก็จะสตาร์ทติดเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับนะฮะรถสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเอานะครับ มาวางใกล้ๆครับกับปุ่มสตาร์ทนะครับ มันก็จะสตาร์ทได้นะครับ ถ้าเราไม่วางใกล้ๆกับปุ่มสตาร์ทนะครับ มันก็จะสตาร์ทไม่ได้เห็นไหมกด มันก็จะบอกหากุญแจไม่เจอ นอกจากเราจะเอาไปวางใกล้ๆนะครับ เราถึงจะ สตาร์ทได้